ไปดูความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธแห่งประเทศไทยนะคะล่าสุดก็จัดการแข่งขันเพื่อคัดเลือกนักกีฬาปืนสั้นและลูกซองทีมชาติไทยที่จังหวัดจันทบุรีค่ะสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีจัดการแข่งขันยิงปืนรณยุทธรายการจันทบุรี Handgun and Shotgun Championship สองพันยี่สิบหก ระดับสองที่สนามยิงปืนรณยุทธองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีค่ะมีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันปืนสั้นเนี่ยหนึ่งร้อยสามคนแล้วก็ลูกซองอีกหนึ่งร้อยสี่คนได้รับเกียรติจากดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีให้การต้อนรับคณะนักกีฬาค่ะซึ่งการแข่งขันยิงปืนลูกซองรณยุทธในครั้งนี้ก็จะเป็นสนามแข่งขันเพื่อคัดตัวนักกีฬาลูกซองทีมชาติไทยสนามที่สองค่ะแล้วก็คัดนักกีฬาที่สมาคมจะส่งเข้าชิงชัยในการแข่งขันยิงปืนลูกซองรณยุทธชิงแชมป์โลกเลยนะคะที่ประเทศกรีซในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันยิงปืนลูกซองรณยุทธนะครับผู้ชนะเลิศในแต่ประเภทก็ประกอบดังนี้ครับบุคคลชาย ประเภท Modify ครับวัชระเจริญเดชกุลนะครับขณะที่ประเภท Open เป็นวกนเวศเผือกภูมิประเภท Standard ครับปองพลกุลชัยรัตนาแล้วก็ประเภท Standard Manual นะครับเป็นศิริวุฒิเดชสุวรรณครับส่วนบุคคลหญิงครับ Modify รอยเจิมวิทักษ์คมนตรีนะครับประเภท Open เป็นมินตราปาโมทแล้วก็ประเภท Standard เด็กหญิงปณิชาศิระวงเดชาครับโดยทางด้านของนายวรพลกุลชัยรัตนาอุปนายกสมาคมก็กล่าวว่าสมาคมมีแผนจัดการแข่งขันในภูมิภาคต่างๆให้มากขึ้นเพื่อให้กีฬาชนิดนี้เป็นที่รู้จักรวมถึงได้รับการบรรจุเข้าแข่งขันในกีฬาเยาวชนแห่งชาติต่อไปครับ
ซึ่งการแข่งขันลูกซองรณยุทธนะคะจะมีการคัดตัวปืนลูกซองเหลืออีกห้าสนามก็คือที่สนามบางบัวทองสนามภูมิไพลินสนามกีฬายิงปืนอุบลราชธานีสนามสมุทรปราการแล้วก็สนามกีฬาจังหวัดชลบุรีในเดือนเมษายนนี้นะคะซึ่งเขาก็จะคัดเลือกเอาคะแนนที่ดีที่สุดสี่สนามจากเจ็ดสนามเป็นตัวแทนทีมชาติไทยนั่นเองค่ะ